สวัสดีค่ะ สภาพอากาศตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะ มวลอากาศเย็นซึ่งแผ่ลงมาปกคลุมพื้นที่ภาคอีสานนั้นจะเริ่มมีกำลังอ่อนลงแล้วนะคะ ส่งผลทำให้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปทั่วทุกภาคจะมีอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้น ยกเว้นก็แต่พื้นที่ภาคเหนือนะคะ ซึ่งยังคงมีอากาศที่หนาวเย็นลงมาได้อีกด้วยค่ะส่วนสภาพอากาศใน 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะคะ กระแสลมฝ่ายตะวันตกระดับบนนะคะ ซึ่งเป็นกระแสลมเย็นยังคงพัดเข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะคะ ประกอบกับช่วงนี้ค่ะ มวลอากาศเย็นซึ่งแผ่ปกคลุมภาคอีสานนะคะ ก็ยังเป็นมวลอากาศเย็นซึ่งมีกำลังที่ค่อนข้างแรง แผ่ปกคลุมลงมาทำให้บริเวณพื้นที่ภาคเหนือวันนี้ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้านะคะ อุณหภูมินั้นจะลดลงมาได้อีกประมาณ 1-2 องศาค่ะ ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะคะ แล้วก็บริเวณภาคกลาง ภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบน ในช่วงนี้ก็ยังคงมีลักษณะอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะสำหรับพื้นที่ยอดดอยทางภาคเหนือยังคงมีอากาศที่หนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 6-11 องศาเซลเซียส ส่วนพื้นที่ยอดภูทางภาคอีสานก็จะมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 11-16 องศาเซลเซียสค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลสุขภาพจากอากาศที่ยังคงหนาวเย็นในตอนเช้านะคะ และช่วงนี้เราลงไปดูพื้นที่ภาคใต้กันต่อนะคะสำหรับบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนะคะ ระยะนี้ก็ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองขึ้นได้บางแห่งนะคะ รวมไปถึงช่วงนี้คลื่นลมในบริเวณอ่าวไทยตอนล่างนะคะ ก็ยังคงมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ 1-2 เมตรค่ะ จุดที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะคะ ระยะนี้ก็ขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยตอนล่างเดินเรือด้วยความระมัดระวัง รวมทั้งให้หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองกันไปด้วยค่ะ และกลับมาดูรายละเอียดของสภาพอากาศในแต่ละภาควันนี้กันต่อค่ะ เริ่มจากพื้นที่ภาคเหนือนะคะ ระยะนี้ตอนบนของภาคจะมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้า อุณหภูมิยังคงลดลงมาได้อีก 1-2 องศา ส่วนทางตอนล่างของภาคจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะ อุณหภูมิระหว่าง 14-35 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 6-11 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นเล็กน้อยค่ะ อยู่ที่ระหว่าง 16-34 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 11-16 องศาเซลเซียส ภาคกลางระยะนี้อากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิระหว่าง 19-35 องศาเซลเซียส ส่วนที่บริเวณกรุงเทพปริมณฑลจะมีเมฆเป็นบางส่วน อุณหภูมิระหว่าง 22-36 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิระหว่าง 19-36 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรค่ะ ปิดท้ายภาคใต้ตอนบนจะมีอากาศเย็นในตอนเช้านะคะ ส่วนทางตอนล่างของภาคก็จะมีฝนฟ้าคะนองตั้งแต่ 20-30% ของพื้นที่ ส่วนมากที่บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิระหว่าง 20-34 องศาเซลเซียส อ่าวไทยตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นไปคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร และตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนทางด้านฝั่งอันดามันคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรค่ะ และกลับมาติดตามรายงานสภาพอากาศได้ใหม่ในช่วงข่าวค่ำมิติใหม่ สวัสดีค่ะ